5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Brought to you by
รู้ใจประกันออนไลน์ ให้คุณประหยัดเบี้ยสูงสุด 30% เช็คราคาประกันฟรีใน 60 วิ รู้ใจกว่า ประหยัดกว่า สวัสดีครับ 5 minutes goodtime นะฮะ วันนี้มาในชื่อตอนที่ชื่อว่า Three Things That Changed My Mindset Forever นะฮะสามสิ่งที่เปลี่ยนทัศนคติของฉันไปตลอดกาลนะครับ คนเขียนชื่อ Madison Scott นะฮะ อันที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เปลี่ยน mindset เขาไปตลอดกาลคือรู้ว่าจริงๆเนี่ยคุณไม่ใช่ความคิดของคุณ นะฮะ คุณไม่ใช่ความคิดของคุณเป็นยังไง คือบางทีเนี่ยเรามีความคิดช่วงนี้เรามีความคิดลบมากๆเราจะรู้สึกว่าตัวเราเองแย่ไปหมดเลยนู่นนี่อะไรเงี้ยนะฮะ จริงๆมันไม่ขนาดนั้นมันไม่ขนาดนั้น ความคิดก็เป็นความคิดนะครับตัวคุณก็เป็นอีกอันหนึ่งแต่ว่าความคิดของคุณเนี่ยมันมาจากหลายๆเรื่องนะฮะโดยเฉพาะปมบางอย่างที่มาจากวัยเด็ก แล้วไอ้ความคิดพวกนี้เนี่ยนะครับความคิดพวกนี้เนี่ยบางทีมันไปย้ำบอกคุณว่าคุณมันแย่คุณมันแย่นะฮะ ปรากฏว่า เอ้ยจริงๆมันไม่ใช่จริงๆเราไม่ได้ขนาดนั้นแต่ความคิดพวกนี้เนื่องจากมันอยู่ใกล้เราที่สุดนะฮะถ้าเป็นเพื่อนก็คือเพื่อนที่แบบอยู่ใกล้เราที่สุดอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้น พูดกับเราตลอดเวลาเช่นกัน ต้องระวังนะครับคนนี้ผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าเขาค้นพบว่าการนั่งสมาธิทำให้เขาสามารถแยก ความคิดของเขาเนี่ยออกจากตัวตนที่เขามีจริงๆได้เห็นภาพชัดขึ้นนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของสมาธินะครับทำแล้วก็ดีจริงๆนะฮะ ข้อที่2เขาบอกว่าการที่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ดีเนี่ยสถานการณ์ที่แย่ขออภัยนะฮะ แล้วก็ทนไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ บางทีมันไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น โดยเฉพาะกับเรื่องความสัมพันธ์ เราเคยบอกตัวเองไหมว่า เดี๋ยวครั้งหน้ามันคงจะดีกว่านี้มั้งนะครับเดี๋ยวเขาก็คงจะทำตัวดีกว่านี้มั้งทนอีกสักเดือน2เดือนนะฮะ เขาบอกว่ามันไม่เกิดขึ้นหรอกนะฮะถ้าโดยเฉพาะในความสัมพันธ์เนี่ยนะฮะถ้ามันไม่มีความพยายามร่วมกันจากอีกฝ่ายหรือมีสัญญาณจากอีกฝ่ายหนึ่งการหวังลมๆแล้งๆว่าเรื่องมันจะดีขึ้นนะสถานการณ์มันจะดีขึ้นเนี่ยโดยเราไม่ได้ทำอะไรเลยอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไม่แฮปปี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่อง ความสัมพันธ์กับคนรักอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยนะฮะแล้วคุณรู้สึกว่ามันจะต้องดีขึ้นแน่เลยเนี่ยเขาบอกว่า มันยากมาก มันยากมากนะครับ อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ค่อยกล้าออกจากเรื่องพวกนี้นะครับเงินนะฮะ ความปลอดภัยความรู้สึกอบอุ่นใจความรู้สึกคุ้นเคยใช้คำนี้แล้วกันนะครับ หรือสิ่งบางอย่างมันผูกเราไว้ส่วนใหญ่จะเป็นความคุ้นเคยทำให้เราไม่สามารถที่จะออกจากเรื่องนี้ได้แต่ การหวังว่ามันจะดีขึ้นเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ามีความยากมาก นะครับ ข้อที่3เนี่ยเขาบอกว่า the way you treat other people is a projection of your own internal struggling เวลาคุณทำอะไรกับใครเนี่ยมันเป็นการสะท้อนนะฮะสะท้อนสิ่งที่คุณเป็น กับตัวเอง เขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรา โมโหใครการกระทำอะไรบางอย่างของเขาเนี่ยนะฮะ โมโหหรือว่าไม่ชอบคนนี้เป็นพิเศษต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยบางทีเพราะว่าคนนั้นเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงจุดบกพร่องของเรา นะฮะ ดังนั้นขอให้สำรวจดีๆจริงๆว่า เรามีปมกันทั้งนั้นแหละ นะครับแต่หลายครั้งเนี่ยคนที่เราไม่ชอบเนี่ยเขาไปกระตุ้นในปมนั้นโดยเขากระตุ้นยังไงรู้ไหมเขากระตุ้นเพราะว่าเขาทำให้เรานึกถึงเราตัวเองอะ โดยที่เรา อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำ นะครับ เช่นบางทีเราไม่ชอบคนบางคนที่ บางทีดูเหมือนไม่มีมารยาทเล่นมือถือตลอดอะไรเงี้ยนะสมมตินะนั่งประชุมเล่นมือถือตลอด เราไม่ชอบเรารู้สึกเกลียดคนนี้มากเลยเราไม่ชอบโดยเป็นพิเศษแต่บางทีเนี่ยพอไปดูจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องมือถือหรอกมันมีเรื่องบางอย่าง ที่อาจจะเป็นวิธีการพูดของเขานะครับ การตัดสินใจอะไรบางอย่างของเขาหรือการไม่กล้าตัดสินใจอะไรบางอย่างของเขาเนี่ยนะฮะ ทำให้เราเนี่ย สะท้อนมาถึงตัวเอง โดยเราไม่รู้ตัวแล้วเราก็เลยไม่ชอบคนนี้ไปเลย เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะกลับมา reflect กับตัวเองได้มากขึ้นด้วยซ้ำอาจจะทำให้เราเจริญเติบโตทั้งในร่างในเรื่องของจิตใจนะครับแล้วก็จิตวิญญาณด้วยขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
รู้ใจประกันออนไลน์ให้คุณปรับแต่งแผนประกันได้ตามใจซื้อง่ายใน3นาทีปรับแต่งแผนที่เหมาะกับคุณได้เลยที่รู้ใจ .com